สวัสดีฮะวันนี้อยู่ที่มอเตอร์โชว์
มาดูรถ
มาดูนม วันนี้อยู่กับ เพื่อนนนท์
เปิดพุทธักไว้เหี้ย
แฮคคอนนะฮะ พาเพื่อนมาดูรถ ใช่ปะ
ทำไมพูดดูรถต้องขับด้วยวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูว่าดูรถนะ
ใช่มหากรรมไม่ใช่มหากรรมรถ ดูรถแรกๆเออ รถแต่ของ
อ่ะ นี่ไงนี่มันก็เหมือนมาถ่ายรูปแหละมาถ่ายรูปด้วยมาดูรถด้วยพอดีก็เหมือนกำลังคนกำลังจะเป็นพ่อคนนะเนาะ มาลองมาเผื่อดูรถครอบครัวอย่างงี้ ดู กูแต่กูอยากได้อันนี้
นะ
กูอยากได้อันนี้
ไปนวด
จำเป็นมากกว่ากู มากกว่า ของเนี่ยของจำเป็นนะมึง
พอถือกัน
แต่จริงอ่ะกูว่าหรือมึงซื้อรถสักคันไหมล่ะ ซื้อรถสักคันไหมล่ะ
มันไม่ยากเหรอ
เออซื้อรถสักคัน มึงก็กลับไปบอกย่าเนี่ยพอดีไปมอเตอร์โชว์มาได้รถมาคันหนึ่ง
ได้รถมา10 คัน
เออ
คันเดียวมันน้อยไป
ได้สักหน่อยไหมล่ะ
โอ้ย ไม่เล่นเลยเด็กเด็ก
ไอ้เหี้ยบอกใครล้อมันอยู่ที่ว่าทำไม่ได้เด็กเล่นไอสัตว์ทำไม่ยากนี่คนโตเล่นทั้งนั้นไอสัตว์
กูไปเดอะมอลล์ท่าพระ
รุ่นกูทั้งนั้นอ่ะที่เล่น
เออไอ้เหี้ย มึงไม่เคยเห็นนะ เร็วแรงทะลุนรกอ่ะ
อากูจะ50อากูก็ยังเล่นนี้อ่ะ
เราไปฮอใหญ่ดีกว่าปะ
ก็เดินนี้ก่อนก็ได้เดินดูก่อนก็ได้นะเรา
แต่ไอ้นนท์บอกอะไรพิตตี้ลำโพงอะไร
วันนี้มันไม่มีวันนี้ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
เออ
อ๋อพิตตี้เครื่องเสียง
กูไปเดอะมอลล์ท่าพระกูเห็นคนแบบอายุประมาณเท่าเราไปโกชูดไปเบสอยู่ตรงเดอะมอลล์ท่าพระอยู่เลย
มึงดูเห็นว่าสิ่งที่ถ้าถ่ายยืนถ่ายกลางตรงกลาง สะท้อนเขียว <laughs> หน้าเขียวเลยสัส
หน้าเขียวเลย
นี่ไปฝึกถ่ายเลยมึงเยี่ยถ่ายก่อนเลยเนี่ย นั่งอยู่เลยแต่เกียเนี่ยหรือยังไม่ใช่
ฮะ
<laughs> บอกว่าถ่ายเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยเริ่มจากเนี่ยต้องเริ่มจากพวกนี้แหละที่นั่งรีเซฟอ่ะ
ตามรอตาม
เออ
เอ้าตามเฮียอะไรกูไม่ถ่าย
เข้ามาทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยถึงปอร์เช่แล้วเดี๋ยวมา
มันมาหาผู้หญิงอ่ะ เหี้ยคนบาป
ปฏิภาณแน่วแน่มาก
ดูหน้านะคนไปทันแล้วแน่
มันแน่แน่ว่า
<laughs> นั่งเหมือนผีเลย
มากูไม่ใช่ไก่
<laughs> ดูมันเดินปีไม่สนใจใครเลยนะฮะ เหี้ยพุงเพื่อนไม่เอาแล้วอ่ะ <laughs> ไปแล้วเหี้ยไปอย่างไวเลยเหี้ย
ไปแล้ว
รีบไปเหี้ยไปไม่สนใจเพื่อนเลยนะ
ไปหาใคร
<laughs>
ใครนะเนี่ย
ไอ้นนท์นะไอ้นนท์นะ ผู้หญิงแล้วมันไล่เราแล้วอ่ะ
นี่ไงก็อยู่นี่แต่มันไม่มองเขาอ่ะ
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันทำเชิงเหี้ยไอ้นนท์มัน
อ๋อหานั่น
ทำทรงไอ้นนท์มันทำทรง
เขาหาอีกคนนึงดูย่อง
เนี่ยมึงเริ่มฝึกนะมึงเริ่มถ่ายจากไอ้ตัวนี้ก่อนนะ
เออ
ไอ้ตัวที่โบกมือเนี่ย มึงถ่าย
ถ่ายยังไงก็ไม่เต็มกล้องไอ้เหี้ยถ่ายยังไงไม่เต็มเฟรมให้ยืนข้างรถกูยังถ่ายได้ครึ่งรถเลย
ถ่ายแค่หัวแม่งนะ
มองมันนอนได้ไหม
มาไวนะพวกมึง
แป๊บนึงมา
พวกมึงมาไวมากเลยนะ คุณนู้น
ใช้50บนกูตัวเองใช้35เด็กเหี้ย
ใช่
เหี้ยเลย
มึง ทรงกูดูไม่เหมือนช่างภาพใช่ปะ
เหมือนเลย
ทรงกูตอนเนี้ยดูไม่เหมือนช่างภาพเลยฮะ
เหมือนอะไร เหมือนเลย
เหมือนมาคนมาถ่ายเล่นเฉยๆอ่ะ
เหมือนคนจีนอ่ะถือกล้องเดิน
แล้วกู
กูเหมือนทัวร์จีนอะตอนเนี้ย
แล้วกู ไปได้กันไหม
กูว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อน
ใช่
มันกูว่ามันดูเงียบเหงา
เมื่อก่อนยืนกันเริ่มเลย
หรือว่าเรามาผิดเวลา
ไม่นะ
แต่นี่ก็
ยังไม่เลิก
6 โมงทุ่มแล้วนะ
เขาเลิกกัน2 ทุ่มกว่า
6 โมงจริงๆ6 โมงมันน่าจะเป็น ช่วงเวลาช่วง
พีคเลยแหละ
peak time นะ เงียบจัง ซูซูกิก็กลับมาแล้วด้วยมั้ง
เราไม่พูดนะ สูงไม่ยี่ถ่ายยาก
ชอบไหมเหรอสูงสูงอ่ะ ชอบไหมเหรอ
ห่วยเลย
ซูมนมเหรอเราอ่ะ
ไอ้
เราซูมนมเหรอ
ไม่ได้ซูม
ฮะซูมนมเหรอเราอ่ะ
นี่ซูมสุดแล้วเนี่ย
85ไหมล่ะ
ฮะ
85ไหมล่ะ
มีเหรอ
แปด เหมือนพาเพื่อนมาเจอ
เจออะไร
เด็ก
เจอฮะ
เจอเด็ก
เจอเด็กไหน
เด็กน้อง เนี่ยมึงอ่ะเดี๋ยวมึงก็ไปยืนฝอยอย่างเมื่อกี้
เออ
ยืนฝอยแทนเลย
ไม่ถ่ายด้วยเหี้ยขี้เกียจ ถ่ายเสร็จเรียกกูด้วยนะ
เข้าไปใกล้ๆหน่อยก็ได้
ถ่ายเสร็จเรียกกูด้วยนะ
มึงไม่บอกมึงไม่แนะนำอะไรเพื่อนหน่อย
แนะนำอะไรวะ ไม่อยากดู
เฮียแต่จริงนะ หน้ามึงนี่เขียว จริงๆแล้วถ้าเราถ่ายไปแน่นอนปุ๊บแล้วเราไปใส่กิตกรีน
นรก
เนี่ยอ่ะเนี่ยมึงพวกมึงเนี่ย อยู่ในนรกเลย ไอ้นนท์กับเลนคุกคามของเขานะฮะ
เล่นครับ
คุกคามไอ้นนท์แม่งคุกคามที่ผ่าน ถ่ายรูป101นะฮะ ไป
พาเพื่อนไปบาร์เกย์ต่อ
อ่ะฮะ
พาเพื่อนไปบาร์เกย์ต่อ
อะไร เอาเหรอเอ้ย
นี่เดินมาเท่าไหร่วะ
เดินไปเท่าไหร่อ่ะ
ดูก่อน ไม่เยอะหรอก
เดินไปเท่าไหร่
8,600
โอ้ยแค่8,600ถือว่าจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
อ่ะ
แต่
เดินอะไร
2 ชั่วโมงนะ
เอาไงเราแวะเข้าไปนู่นอีกสักหน่อยปะล่ะ
ไม่เอาไม่มีหาอะไรเลย
เอาแค่คือเผื่อมีไง
ไม่เอา
แวะไปดูสักหน่อยปะล่ะ
แล้วแต่
โอเคงั้นเราปิดคลิปกันแค่นี้กันดีกว่า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย